สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้โหตายแล้วประเทศไทยทำถึงนะครับได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนครับเพื่อนๆ <laughs> ขนาดแหมไอ้เหม็นนะ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอ้เหม็นที่พยายามจะแย่งซีนนะครับแหมทั้งเปลี่ยนชื่อนะครับจากโจรชะนำทะเมยมาเป็นสงกรานต์และก็ช่วงชิงในการจัดงานก่อนนะครับเพื่อหวังว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยว <laughs> โอ้โหแหม ไอ้งามไส้เห็นแล้วมันชื่นใจนะครับสุดท้ายหน้าแหกไม่เป็นท่าเพราะนักท่องเที่ยวเขาไม่สนใจครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วแล้วก็พยายามจะโปรโมทว่าเออบ้านตัวเองเนี่ยจัดงานนะครับเพื่อนสุดท้ายเจอไทยเราจัดช้ากว่าเขานิดนึงคือจัดตามปกติของเรานะครับเราก็จัดของเราแบบนี้ทุกปีทุกปีอยู่แล้วนี่แค่ออเดิร์ฟนะครับก่อนวันปีใหม่ไทยจริงๆหนึ่งวันเท่านั้นแหละโอ้โหคนมากมายล้นสนามหลวงทะลุเข้าไปยันข้าวสารโอ้โหเล่นกันยันดึกยันดื่นนะครับไอ้เหม็นก็ไม่พลาดที่จะติดตามส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีแรงงานชาวกาวเนี่ยลักลอบนะครับเออหยุดงานมาเล่นด้วยนะครับคราวนี้เขาก็เอาเรื่องนี้แหละครับเอาคลิปแบบนี้ไปโพสต์ปุ๊บโอ้โหไอ้ชาวกาวเอาอีกแล้วตั้งกระทู้เคลมว่าเป็นของตัวเองซะอย่างนั้นแถมยังปล่อย fake news ว่าโอ้โหเดี๋ยวคนเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> ที่พนมเปญ ตายเลยนะครับสุดท้ายเขาไปตรวจดูอ๋อแหมไอ้นี่ปล่อย fake news มีแต่ตัวหัวหายแหมทำไม่เนียนเพราะอะไรล่ะครับก็แหมคนเยอะเป็นหนอนอย่างนั้นน่ะบอกตรงๆถ้าคนมันเยอะขนาดนั้นมีเหยียบกันตายครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับถ้ามันเยอะอย่างนั้นนะครับถ้าคนมันมีประสบการณ์เนี่ยอากาศไม่มีหายใจไม่ออกครับเพื่อนๆและแถมที่สำคัญนะครับระบบรองรับเรื่องการขนส่งสาธารณะของไอ้ชาวกาวก็ไม่ได้ดีนะครับขนาดประเทศไทยบ้านเราเมืองเราดีจะตายนะครับเนี่ยคนมากมายมหาศาลรถกลับไม่มีนะครับเนี่ยแห่กันเดินจนตีสามตีสี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแม่ เทศกาลของคนไทยครับเพื่อนๆวันปีใหม่เราสนุกสนานลื่นเริงกันเต็มที่นะครับส่วนไอ้เหม็นมันมั่วนะครับเห็นว่าเป็นงานที่ดังระดับโลกและอิจฉานะครับก็อยากจะเอาไปจัดอยากจะอ้างว่าเป็นต้นฉบับเฉยๆนั่นแหละครับเพื่อนๆตอนแรกๆมันก็พากันแห่แชร์ fake news พอถูกจับได้ช่วงนี้เงียบกริบเลยนะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้เช่นเคยครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดนะครับแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตาความคิดเห็นที่หนึ่งประเทศไทยอายกัมพูชาหรือไม่ที่เราจัดได้ยิ่งใหญ่กว่า
กูจะไหล
<laughs> เฮ้ย ไม่ใช่รูปบ้านเมืองนะครับบอกก่อนไอ้นั่นมันท้องสนามหลวงในประเทศไทยนะครับเนี่ยถามแรงงานถามญาติตัวเองก็ได้ทำไมถึงให้ถามญาติตัวเองโอ้โหก็มึงเล่นอพยพกันมาหมดประเทศแล้วมั้งมันต้องมีสักหนึ่งหรือสองคนในครอบครัวบ้านมันเมืองมันเนี่ยที่ต้องเข้ามาข้ามเป็นกรรมกรในประเทศเราเนอะ โอ้โหตายแล้วนะครับเนี่ยเห็นซอกราวกันเดินตัวดำปีกลิ่นหึงแล้วแหมมึงกลัวเขาไม่รู้หรือไงว่ามาจากขำเหม็นนะครับ หาโคโลนมาทาบ้างก็ได้ที่ค่าแรงเนี่ยอยากได้แพงๆนะครับ <laughs> ถึงอพยพข้ามมาเป็นกรรมกรโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาโปนเห็นที่สองต้นฉบับกัมพูชาทำได้ดีกว่า
ความคิด
<laughs> มึงวางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็น ใจเย็นๆอย่ารีบเคมนะครับเนี่ยไอ้คนที่พยายามตกแต่งภาพมันทำไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้เขาจับได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดถูกประจานอายไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ <laughs> หาเรื่องเคมเขาไปเรื่อยฝรั่งมังค่าชาวโลกเนี่ยเขารู้ไปทั่วทุกมุมโลกนะครับว่าไอเทศกาลมหาสงกรานต์เนี่ยนะครับมันเป็นประเพณีเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยนะครับแหมพวกมึงเนี่ยเพิ่งออกจากป่าแก้ผ้าเดินได้รับโอกาสให้เข้ามาเป็นกรรมกรนะครับมีเงินไปซื้อกาวบูดมาดมนะครับ <laughs> โอ้โห แหมพอดมกาวบูดเป็นนะลืมแป้งเปียกเน่านะครับแหมแล้วทำเป็นซ่าเห็นโพสต์คลิปนะครับเอาน้ำผูกใส่ถุงปลากระบาลกันอยู่เลยไอ้นี่ไม่ใช่สงกรานต์นะครับไอ้นี่มันสงกาวนะครับ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับแหมก็มึงเล่นดมกาวปูดแป้งเปียกเน่านะครับแล้วก็เออเอาน้ำใส่ถุงมาปากันแล้วจะมาอ้างว่าเป็นต้นฉบับไม่ได้นะไอ้เหม็นอายเขานะครับ <laughs> มึงไม่อายกูอายแทนนะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้
ความคิดเห็นที่สามส่วนตัวฉันรู้สึกภูมิใจที่คนทั่วโลกให้ความสำคัญกับวันปีใหม่ของเขมร
โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> กูบอกแล้วอย่าทานเอ่งบ้าเยอะมึงเพ้อแล้วนะครับเออวันปีใหม่อะไรของมึงไอ้เหม็น <laughs> โอ้มาตายแล้วมึงมาเคมเขาไปเรื่อยอะมึงมีวันปีใหม่กับเขาด้วยเหรอ <laughs> ผมมาก่อนอยู่ในป่านะครับเพื่อนๆ
นี่ทำไมได้ฝรั่งเศสเขาให้โควต้าอนาถานะครับมาครองบ้านครองเมือง
ป่านี้ก็ยังแก้ผ้าเดินอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่รู้เออว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่สี่ถึงเวลาที่มวลมนุษยชาติต้องให้ความเคารพชาวเขมร
เคารพอะไรก่อนไอ้เหม็นโอ้ตายแล้ว โอ้มึงเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ยมึงเพ้อแล้วโอ้มึงเป็นเยอะไอ้เหม็นเชื่อกูมึงเนี่ยเออเข้าขั้นบ้าแล้วนะไอ้เหม็นเนี่ยกูบอกแล้วอย่าทานเอ่งบ้าเยอะนะครับเชื้อมันแรงนะครับและยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับ <laughs> แม่งเพี้ยนใหญ่แล้วโอ้ตายแล้วนะครับ
คือถ้ามันเพ้อในเรื่องที่เออมันเป็นไปได้เนี่ยนะครับอันนี้เข้าใจได้ครับเพื่อนๆแต่อันนี้มันเห่ามันหอนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิจฉาหรือเปล่านะครับเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห แหมและไอ้ภาพที่เอาไปโพสต์กันเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ประเทศของตัวเองอีกนะครับโอ้โหตายเลยมึง <laughs> หนักเลยกูคราวนี้และสาเหตุที่มันเป็นเยอะขนาดนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าเป็นเพราะเชื้อเอ่งบ้าเนี่ยสะสมในร่างกายครับเพื่อนและก็กลายเป็น ดี เอ็น เอ สืบทอดกันมานะครับเนี่ยอาการมันถึงรุนแรงช่วงฤดูร้อนก็เออจะรุนแรงผิดปกติอย่างนี้แหละครับ <laughs> กูคิดอย่างนี้แหละ ใครคิดยังไงก็ช่างหัวมันโอ้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโปน
ความคิดเห็นที่ห้าโจรเสียมกำลังอิจฉาชาวเขมร
โจรอะไรของมึง อิจฉามึงด้วยเรื่องอะไรนะครับโอ้ตายแล้วนะครับ เอาสกุลรั่วเลยนะครับไอ้เหม็นหมาตายแล้วใจเย็นๆนะครับวัฒนธรรมก็ของพวกกูนะครับประเพณีก็ของพวกกูชาวไทยอีกกิจกรรมที่จัดกันนะครับแล้วมึงก็ไปโพสต์เคลมกันเนี่ยก็ของพวกกูอีก <laughs> มึงไม่มีอะไรเลย นอกจากถุงกาวหมดอายุนะครับแม้มึงก็อ้างไปเรื่อยพูดไปทั่วแถมยังอยากได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลกอีกนี่มึงขาดตกบกพร่องอะไรนักหนาวะเนี่ยกูบอกแล้วนะครับว่าอย่าไปแบกปูนมากนะครับอย่าไปทานเองบ้าเยอะนะครับ <laughs> มันก็จะหลุดหลุดแบบนี้แหละครับเพื่อนๆอ้อตายแล้วนะครับไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน <laughs> ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้เอาลิ้นลวนเลย <laughs> ไปแล้วว่า
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
จบแม่งอย่างนี้แหละ